มาแล้ว
ครูครับ
เราเจอกันตอนบ่ายเราต้องกล่าวคำว่า
เราเจอกันทุกครั้งเราต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาใหม่ลูกน้องไม้
น้องไม้ทำดีๆ
น้องไม้ทำสวัสดี
ทำสวยๆ
สวยๆลูกสวัสดีผู้
สวัสดีต้องยกมือขึ้นไปอย่างนี้ไหมเราต้องก้มศีรษะก้มหัวของเราลงมานะคะ
เอาหยุด เอาใหม่หยุด เดี๋ยวลูกน้องไม้
น้องไม้ดูคุณครูหนึ่งเป็นตัวอย่างนะคะ
น้องไม้ เด็กๆจ๋า สวัสดีผู้ใหญ่ลูกเอามือไว้ระหว่างหน้าอก น้องไม้จ๋าน้องเขตจ๋า
หนูมองมานะคะ
น้องไม้ระหว่างหน้าอกนะลูกนะก้มศีรษะลงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น่ารักมากๆเลยค่ะลูกแบบนี้ไม่เอานะแบบนี้ไม่ทำแล้วนะลูกนะมันไม่น่ารักนะคะ นะแบบคนเก่งต้องทำไว้มือระหว่างหน้าอกนะลูกไหว้ผู้ใหญ่นะคะแล้วก็สวัสดีครับก้มศีรษะลงนะลูกนะ
เมื่อเช้าคุณครูให้เด็กๆทำอะไรคะการบ้านของเราคือ เมื่อเช้าทำอะไรเอ่ย
นายตอนบ่ายวันนี้ครูหนึ่งบอกว่า จะ
อาเซียนนะคะให้หนูวาดภาพสิงโตใช่ไหมคะสิงโตเป็นสัตว์ประจำชาติประเทศอะไรคะ
เป็นประเทศอะไรคะ ฮะ สิงโตเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศอะไร
สิงคโปร์
สิงคโปร์เก่งมากค่ะแล้วตอนบ่ายว้า เก่งมากเลย
เก่งมากเลยน้องเขตอย่าลืมถ่ายภาพนะคะแล้วก็ส่งมานะคะให้คุณครูดูด้วยนะคะ
มีระบายสีเรียบร้อยแล้วโอ้โห
โอ้โห หลายตัวเลย
นี่คุณหนึ่ง
อวดน้องไม้
ดูอวดนี่คุณหนึ่งดูจากทางนี้เรียบร้อยแล้วนี่
น้องไม้มองหน้าจอดูพี่เขตเพื่อนของเราว่าสิงโตสวยไหม
นี่ลูก
น้องไม้ว่าสิงโตหรือยัง
น้องไม้วาดยังนี่
น่ารักกว่า
โอ
นี่ไงลูกนี่ไง้
น่ารักมากเลย
มาแล้ว นี่มีสิงโต3ตัวเลยนี่ โอ้
น้องไม้วาดหรือยังครับ
น้องไม้วาดยังลูก
ยังไม่วาดอย่าลืม
นะน้องไม้อย่าลืมวาดนะคะ
วาดด้วยนะคะ
คราวนี้เมื่อเช้าเราได้คุณเมื่อเช้านี้ใครจำได้ทบทวนก่อนลูกสัตว์ประจำชาติอาเซียนเด็กๆจำ
สัตว์ประจำชาติอาเซียนมีตัวอะไรบ้างคะ
ใครจำได้บ้างมีตัวอะไรบ้าง
ไหนใครจำได้บ้าง
ช้าง
ช้าง
ช้างน้องไม้ อะไรอีก
โต
ฮะ
สิง
สิงโต
สิงโต
สิง สิง สิงโต
อะไร
มังกรคอโมโด
โอ้มังกรคอมโมโด
โอ้เก่งจังเลย
เก่งมาก
แล้วก็ตัวอะไรอีกคะ
สิงโต
สิงโตตอบแล้วล
สิงโตูต่อไปแล้ว
ก
แบบนี้
เสือ
เสือ
จ้า
เสืออะไรนะเขาเรียกว่าเสืออะไรคะ
หัวข้อง
โอ้
เสือโคร่งเก่งจังเลยอ่ะต่อไปลูกต่อไปมีอะไรอีกยังตอบไม่ครบเลย
เก่งจังเลย
ช้างอ้าวมีอีกมีอีกมีอีกที่คล้ายๆกระทิงอะลูกตัวอะไรคะ
ช้าง กูอะไรนะ
ควายไปแล
ควาย
้
ไปแล้ว
ว ควายไปแล้ว
ตัวอะไรคะที่คล้ายๆควายคล้ายๆกระทิงเขามีชื่อว่ากูปีใช่ไหมคะเด็กๆ
อ่า ใช่ไหมเอ่ยคราวนี้ เด็กๆจำได้แล้วคราวนี้จะมีเกมให้เด็กๆจับผิดภาพใช่ไหมคะคุณครูเฟนตี้คะ
ให้เด็กๆนะคะ
อืม
คุณครูจะถามเด็กๆว่าสัตว์ประจำประเทศไทยของเราคือตัวอะไรคะ
ตัวภาษาอังกฤษ
เอาใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะฟังดีๆนะคะ
ไม่ใช่ลูกฟังคำถาม สัตว์ประจำชาติอาเซียนของประเทศไทยนะลูกสัตว์ประจำชาติของประเทศไทยคือ สัตว์ชนิดไหนลูก
คุณครูจะมีภาพให้เด็กๆเลือกนะคะแล้วให้เด็กๆกากบาทภาพที่เป็นสัตว์ประจำ
อ่า
แบบนี้เหรอครับ
ประเทศไทยของเรา
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณหนึ่งเอาให้เด็กๆดูนะ
ใช่ไหมครับอกนี้ใช่ไหม
เด็กๆมองหน้าจอนะคะ
มองหน้าจอนะแล้วคุณหนึ่งจะทายให้เด็กๆทาย
คุณครูครับ ตัวนี้ใช่ไหมอ่ะ แบบอย่างเงี้ย
จ้าลูก ขอบคุณมาก
แล้วแบบนี้ใช่ไหมครับ
เขียน
สวยมากเลย
ระบายเองไหม
ใครทำ
เด็กๆคะเด็กๆมองหน้าจอนะเด็กๆเห็น ตัวอะไรเอ่ย
เร็วๆคุณหนึ่งคุณหนึ่งหลบให้ก่อนขอบคุณนะจ๊ะวุ้นเส้นลูก
Merry ขอบคุณค่ะ คุณลุงคนนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
ซันต้าคลอ
ซันตาคลอสเก่งมากเลยซึ่งคุณครูจะให้เด็กๆนะคะระบายสี
ส
ซันตาคลอสนะคะมาส่งนะคะ
อ่า
ของน้องเขตคุณครูฝากพี่ปานวาดไปให้แล้วนะคะ สวยไหมคะอันนี้คือของเพื่อนเราที่ระบายมาส่งนะคะ
ถ้าใครไม่สามารถระบายในกระดาษได้เด็กๆก็เดี๋ยวส่งไปในรูปภาพเดี๋ยวเด็กๆระบายในโทรศัพท์นะลูกนะ
ระบายอะไรเหรอ
ระบายคริสต์มาส
นี่ไงภาพ คุณลุงซันตาคลอสนะคะเด็กๆ
เก่งใครที่ ถ้าเด็กใครระบายแบบกระดาษไม่ได้เดี๋ยวหนูก็ระบายลงในโทรศัพท์มือถือแล้วส่งมาให้คุณครูหนึ่งกับคุณครูเฟนตี้และครูตุ้มดูนะลูกนะ แต่ถ้าใครสามารถ อะไรนะคะ
ไทยโลค่ะ
คราวนี้มาครูหนึ่งจะถามเด็กๆแล้วว่า
เด็กๆมองหน้าจอเด็กๆเห็นตัวอะไรบ้างคะ
คุณครูครับ
สัตว์ที่อยู่ในภาพมีตัวอะไรบ้าง
คุณครูบอกให้ว่าตัวแบบนี้เหรอครับ
อะไรคะ
ชัยชนะเมษาวางของเล่นก่อนนะคะ
คุณครูบอกให้ว่าตัวอย่างนี้เหรอ
อะไรนะคะ
คุณครูบอกให้ว่าตัวอย่างนี้เหรอ
ว่าสิงโตค่ะลูก ว่าสิงโตทุกอันนั้นสิงโตใช่ไหม
อันนี้คือเสือใช่ไหมอ่ะ
สิงโตหรือเปล่าไหนหันหน้ามาให้คุณครูดูสิคะ
โตค่ะ อันนั้นเสือหรือสิงโต
กากบาท
สิงโต
สิงโต
ตัวอะไรเหรอ
นะคะ
ถูกต้องแล้วลูกเด็กๆหนูว่ารูปสิงโตนะ
กบาท ตัว
คราวนี้คุณหนึ่งถามเด็กๆน้องไม้เอาตุ๊กตาวางลงน้องไม้น้องเขตหันหน้ามอง
กบาทอะไร
น้องเขต
หันหน้ามาด้านนี้ค่ะ
หันหน้ามาหาคุณครูค่ะแล้วมองที่ภาพ มีตัวอะไรบ้างในภาพ
มีเด็กๆเห็นอะไรบ้างในภาพคะ
มังกรโคโมโด
มังกรคอมมานโด
มังกรคอมโมโด
อะไรอีกลูก
ช้าง
ช้างอะไรอีกคะ
ช้าง
ควาย
ไหนควาย
ไหนควายใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ควาย
ไม่ใช่ควายนะเขามีชื่อว่ากูปรี
แดง
กูปรีแล้วตัวนี้ คราวนี้คุณครูแฟนตี้บอกว่าให้เด็กๆกากบาททับภาพสัตว์ประจำชาติไทย
สัตว์ประจำชาติไทยคือตัวอะไรคะ
สัตว์ประจำชาติไทยสัตว์ประจำช้าง
ช้างนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหนูต้องกากบาทภาพ ช้าง กี่ภาพคะ
ช้างมีกี่ตัวลูก หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
เก่งมากค่ะลูกถ้าอย่างนั้นเด็กๆสามารถทำได้
เอากระบาดอันเดียวได้ไหม
เอาอยากทำเยอะๆเหร่อ
ใช
กระบาด
กากบาทถูกต้องลูกกากบาทภาพเดียวที่เป็นสัตว์ประจำชาติไทย
เดี๋ยวคุณครูจะถามน้องชัยชนะเมษานะคะ
โอเค
น้องเขตจ๋าน้องเขตปิดไมค์ค่ะลูกคุณหนึ่งจะถาม
น้องเขตปิดไมค์ก่อนนะคะคุณครูจะถามน้องเขตนะคะคนเดียวใครคือน้องเขตให้ปิดไมค์ใครที่ไม่ใช่น้องเขตให้เปิดไมค์
ไม้ ชัยชนะแม่สาเปิดไมค์ค่ะ
ไม้พี่ไม้เปิดไมค์ก่อนครับ
ไม้ครับตอบคำถามคุณครูหนึ่งนะ คนเก่งตอบนะลูกสัตว์ประจำชาติไทยคือตัวอะไรคะ
ตัวอะไรครับหนูดูภาพ
หนูว่าสิงโต
ตัว ไม่ใช
ไม่ใช่
่ เมื่อกี้คุณครูแฟนตี้จะยกให้ดูแล้วเนี่ย
ชัยชนะเมษามองมาที่คุณครู ตัวอะไรคะ
ไอ้เหลือม
ไม้ดูภาพค่ะลูกสัตว์ประจำชาติไทยเมื่อเช้าที่เราเรียนไป สัตว์อะไรเป็นสัตว์ประจำชาติไทยแล้วลูก
ชัยชนะเมษา ได้ยินคุณครูไหมคะ
ยินไหมครูถามมาค่อยออกมาได้ยิน
ได้ยินแล้วตอบคำถามคุณครูสิลูกว่าสัตว์ประจำชาติไทยที่หนูเรียนไปเมื่อเช้าคือตัวไหนที่หนูดูจากภาพนี่ลูกคือสัตว์ชนิดไหนคะ
แล้วตัวอะไรอ่ะ
หนูมองมาที่คุณครูคุณครูกำลังทำท่าทางอะไรคะที่มีงวง มีงา
เราสงสัยวันนี้น้องไม้อดได้ดาวแล้วแน่ๆเลย น้องไม้จ๋าน้องไม้ตั้งใจเรียนแล้วก็ตอบคำถามคุณครูสิลูก
ตัวอะไรอ่ะ
ฟังคุณครูนะคะตัวอะไรเอ่ยมีงวง มีงา
ตัวไอ้เหี้ยแบบครับ
มีงวงและมีงา
ตัวอะไรเอ่ยมี
ตัวเงินตัวทองมีงวงด้วยเหรอลูก
ไม่ใช่ตัวไอ้เหี้ย
ชัยชนะเมษาคร
ไอ้เหี้ยที่แบับ
บ
เอาใหม่
ฟังคุณครูนะคะคุณครูถามหนูว่าตัวอะไรมีงวง แล้วก็มีงา มองที่ภาพนะคะ ชัยชนะเมษาได้ยินคุณครูไหมคะ
ได้ยิน
คราวนี้ถ้าอย่างนั้นแม่ฝนคะใบงานใบนี้ให้ชัยชนะเมษาทำเองนะแม่ฝนไม่กากบาทให้น้องนะลูกนะ
ครับเอาใหม่
ครูหนึ่งถามว่าสัตว์ประจำชาติอาเซียน
ของประเทศไทยนะคะ
นะลูกของประเทศไท ยสัตว์ประจำชาติของประเทศไทยคือตัวอะไรลูกเมื่อเช้าที่หนูเรียนไป
หนูเป็นคนเรียนแม่ไม่ใช่เรียน
เห็นไหมเมื่อเช้าแม่ฝนไม่ได้เรียนกับหนูลูก
หนูหันหน้ามามองคุณครูนะคะ
อะไรอุ้ย
ชัยชนะเมษาคุณครูจะใบ้ให้หนูนะหนูตั้งใจฟังนะ
ตั้งใจใหม่
เนี่ย
ไม้ครับ
เดี๋ยว
ไปเข้าเรียนข้างใน เรียนลูก
แม่ฝนจ๋าแม่ฝน
มันเดโฟ
แม่ฝนจ๋าลูก ฝนเดี๋ยวน้องฝนให้แม่ฝนให้น้องไม้ลองทำเองนะลูกนะถูกผิดคุณหนึ่งไม่ว่านะแต่คุณหนึ่งอยากให้น้องไม้ลองทำเองนะลูกนะ
น้องไม้ครับเอาโทรศัพท์ไปให้แม่ฝนคุยก่อนหนูอย่าเพิ่งเดินนะ
ไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยมันไม่เรื่องอ่ะ ดาวบนฟ้า ดาว
น้องไม้
แม่ฝนลูกแม่ฝนคะ แม่ฝนจ๋า
เอาผมคุยกับครู ค่ะ
แม่ฝนเดี๋ยวแม่ฝนลองให้น้องไม้ทำใบงานใบนี้เองนะลูกนะแล้วครูหนึ่งจะดูว่าน้องไม้รู้จักสัตว์ประจำชาติไทยไหมลูกนะผิดถูกครูหนึ่งไม่ว่านะลูกแต่ครูหนึ่งอยากรู้ว่าน้องสามารถตอบคำถามเองได้ไหมเดี๋ยวแม่ฝนลองให้น้องทำหลังจากที่เรียนกับครูหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ฝนลองให้น้องไม้ทำดูนะลูกนะ
ค่ะ
โอเคค่ะลูกเดี๋ยวครูหนึ่งฝากด้วยนะลูกนะเวลาเรียนนะลูกระวังเวลาเรียนแล้วมีน้องๆมาใกล้ๆน้องไม้สมาธิจะหลุดเร็วนะลูกนะ
ค่ะ
โอเคจ้ะลูกขอบคุณมากค่ะ น้องเขตจ๋า
ถือไปโรงเรียน
น้องคราวนี้น้องเขตตอบ
ครับ จ๋า
น้องไม้ไม่เดินไปเดินมานะคะ
คำถามอะไรมา
น้องไม้นั่งลงก่อน ถ้าน้องไม้ไม่นั่งคุณครูก็จะไม่สอนนะคะ ก็ให้น้องเขตและเพื่อนๆในห้องนั่งรอน้องไม้คนเดียวเลย
น้องไม้นั่งลงประจำที่ตัวเองลูกที่
ครูอัดคลิป ไม่เห็นหมดแหละ
โอเค โอเค งั้น
เห็นหมด
จ้าน้องเขตจ๋าเดี๋ยวคุณครูแฟนตี้ส่งรูปนี้ให้นะคะกับน้องไม้ด้วยเดี๋ยวน้องเขตกับน้องไม้ทำ
ช้างตัวเดียวเหรอ
แต่เอาตัวเดียวหนูอยากได้หลายๆตัวเลยลูก
คุณครู วันนี้เรียนแค่แป๊บเดียวหรอครับ
อะไรนะคะ
ความกระบาดช้างตัวเดียวเหรอ
จ้าถูกต้องแล้วลูกช้างกากบาทช้างตัวเดียวเพราะช้างเป็นสัตว์ประจำชาติ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ไทยนะคะ
ตอนนี้น้องไม้จำได้ไหมคะเพลง น้องไม้น้องเขตจำได้ไหมคะเพลงเมื่อเช้าที่เราร้องไป
ไม่รู้ว่าเพลงอะไรอ่ะ
แสดงว่าน้องไม้ไม่ตั้งใจฟังคุณครูสอนนะคะ เพราะว่าถ้าน้องไม้ตั้งใจฟังน้องไม้ก็จะจำได้ว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะ
เสร็จแล้วแต่ยัง
ใช่ไหมคะ
โอ้นี่ ดูนี่
คราวนี้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไร ไหนคะโอ้ ว้าววาดตัว snowman วาดเสร็จแล้วเหรอคะ เก่งจังเลย
แมนว่าเสร็จ
เป็นที่ระบายสีเหรอคะ
เป็นที่ระบายสีหรือเป็นที่วาดคะลูกน้องเขตวาดเองหรือระบายสีคะ วาด
วิโอวิ
วาดเอง
เอง
โอ
เก่งจังเลยปรบมือ
น้องเขตจ๋า
ถ่ายน้องเขตครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายภาพมาอวดคุณครูด้วยนะคะ น้องเขตครับได้ยินคุณครูไหมครับ ปรึกษาคุณยายอยู่ค่ะ
คุณ น้องเขตจ๋าเดี๋ยวน้องเขตถ่ายรูปซันตาคลอสกับ snowman มาให้คุณครูหนึ่งกับคุณครูเป็น
ระบายยังไม่ได้ระบาย
โอ้ยังไม่ได้ระบายโอเคค่ะระบายสีเสร็จนะคะ
โอเค งั้นให้หนูระบายก่อนนะ ระบายสีก่อนนะคะลูกงั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะไปทำกิจกรรมนะลูกนะส่วนเนื้อเพลงคริสต์มาสเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้คุณครูแฟนตี้ตัดให้เหลือสั้นๆก่อนแล้วให้หนูได้ฝึกร้องนะคะ
โอเคไหมครับเด็กๆ
คุณครูครับ
ค่ะ โอเคค่ะลูกมางั้นก่อนจากกัน
วันนี้
ก่อนจาก
เรา
กัน
วันนี้คุณครูออกไปก่อนเดี๋ยวจะคุยกับน้องเคนนะครับ
หนูจะคุยกับน้องเขต
อ่ะ
ครูออกแล้วคุยกับน้องเขต
คุยเรื่องอะไรคะบอกคุณครูหนึ่งก่อน
ไม่จะคุยกับเขต
อ่ะมาก่อนจากงั้นมาลากันก่อนก่อนจะคุยกันก่อนลูก
เรา มากล่าวคำขอบคุณก่อนแล้วเด็กๆเด็กๆค่อยคุยนะคะ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่น้องไม้น้องไม้ไม่เอาไม่สวัสดีแบบนั้นลูกเอาใหม่ น้องไม้
ขอบคุณครับ ครู
ไม่เอาครูหนึ่งไม่สวัสดีถ้าเด็กๆทำไม่น่ารักครูหนึ่งไม่สวัสดีด้วย
คุณหนึ่งบอกว่าให้พนมมือไว้ที่หน้าตัก
เวลาไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้ผู้ใหญ่มือต้องอยู่ที่หน้าอกค่ะไม่อยู่บนหัวแบบนี้ไม่ใช่ลูกไม่เอาไม่น่ารักเลยไหว้ผู้ใหญ่มืออยู่บริเวณหน้าอกพนมมือขึ้นสวยๆคนเก่ง
หน้าอกของเรา
อ่ะน้องไม้มาทำ
พร้อมกันนะคะน้องไม้เดี๋ยวรอน้องไม้ก่อนนะคะน้องเขต
อ่ะน้องเขตรอน้องไม้ก่อนนะลูก
พนมมือโอเค
อ่ะน้องไม้พนมมืออยู่ที่หน้าอกครับลูก
หน้าอกอยู่ไหนคะหน้าอกหนูอยู่ไหน
หน้าอกอยู่ตรงนี้ลูกอยู่อกเราอยู่ตรงนี้นะ
หนูมองมาที่คุณครูนะคะ
เอาที่มีหัวใจ
อ่ะพร้อมนะคะลูก
1 2 3
1 2 3
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุ ณครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะลูกนะ
แต่คุณครูออกไป